ครับ วัดปทุมวนารามเป็นที่สถิตประดิษฐานของ หลวงพ่อพระเสริมนะครับ ผมเข้ามาในบริเวณวัดแล้ว จะเข้าไปในที่ ที่ อุโบสถที่ประดิษฐาน หลวงพ่อพระเสริมครับ เพราะว่าหลวงพ่อพระเสริมความประวัติความเป็นมา ที่หลายคน ไม่รู้ว่าไม่รู้แต่ รู้แต่ หลวงพ่อพระใส อะไรประมาณนั้นที่คนรู้เป็นส่วนใหญ่ ส่วนหลวงพ่อพระเสริมน้อยนักน้อยหนาที่คนจะรู้ว่า ท่านได้มาประดิษฐานที่วัดปทุมวนารามแห่งนี้ โดยรัชกาลที่สาม เมื่อครั้งยกทัพไปตี กบฏ ท้าวอนุวงศ์ครับสมัย ยกไปตีเวียงจันทน์สงคราม กับพระเจ้าอนุวงศ์ในสมัยนั้นได้อัญเชิญมา หลวงพ่อพระศุกร์ พระเสริมพระใส สามองค์ครับแต่หลวงพ่อพระศุกร์ หลวงพ่อพระศุกร์องค์โต ท่านก็ได้จมลงแม่น้ำโขง เอาขึ้นมาไม่ได้ เขาให้ถอดรองเท้านะครับเราจะถอดจะร้อนมาก เดินแป๊บ ก็ จมลงหายในแม่น้ำโขง สำหรับ หลวงพ่อ พระเสริมก็อัญเชิญมาไว้ที่นี่ ครับ นี่คือหลวงพ่อพระเสริมนะครับ ก็หลวงพ่อพระใสก็ พยายามอัญเชิญมา ก็ เวียนที่ใช้ คนมาสมัยนั้นได้หัก หัก เวียนหักไม่รู้กี่ลำก็คือเป็นอาถรรพ์ ของ หลวงพ่อ พระเสริม ก็จมลงแม่น้ำโขงครับ พระศุกร์ครับอันนี้หลวงพ่อพระเสริม ส่วนหลวงพ่อพระใสอัญเชิญลงมาไม่ได้สมัยนั้น ก็มีข่าวว่า เวียนที่อัญเชิญได้หัก ไปหลายลำก็ไม่ได้อัญเชิญลงมา ก็น้อยคน น้อยคนนักที่จะ ทราบว่า อัญเชิญหลวงพ่อพระเสริมมาไว้ที่วัดปทุม เป็น พระสามพี่น้องที่สร้างในสมัย ล้านช้างเวียงจันทน์ ก็เป็นการสร้างสวัสดีนะครับสาวลาวใต้ ก็ เป็นสร้างในสมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชครับ ก็ ในสมัยล้านช้างตอนนั้นพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชก็ขยายอาณาเขตไกลมากครับ ไกลถึงขนาดไป สู้รบสู้กับพม่าได้สมัยนั้นก็คือ พม่าช่วงสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิของไทย ช่วงพระชัยราชา ของไทยก่อนที่จะเปลี่ยนถ่ายมาเป็นพระมหาจักรพรรดิพระมหินทราธิราช ช่วงไทยจะเสียกรุงครั้งที่หนึ่งก็ควบอยู่กับพระเจ้าชัยเชษฐา มีความสำคัญก็คือ ก่อนที่ ไทยจะเสียกรุงครั้งที่หนึ่งในสมัยของพระมหาจักรพรรดิไทยก็ยิ่งยิ่ง แย่งชิงอำนาจกัน ถ้าใครดูหนังเรื่องสุริโยไทยจะ เข้าใจดีครับ ตัวละครท้าวศรีสุดาจันทร์ครับ นั่นแหละครับ เป็นเป็นผู้สำเร็จราชการแทน ก็ พระมหาจักรพรรดินี่ กับพระชัยเชษฐาจริงๆแล้ว ของลาวขยายอาณาเขตลงมาถึง จะว่าไปก็ตีมาถึงจะอยุธยานี่แหละครับ พระเจ้า พระมหาจักรพรรดิก็เสด็จยกทัพไปสกัดกั้นผลสุดท้ายก็มีการ เซ็นสัญญาสงบศึกเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันที่พระธาตุศรีสองลักษณ์จังหวัดเลยครับ ที่ ที่เซ็นสัญญากันสมัยนั้นในสมัยพระมหาจักรพรรดิ ก่อนพอเซ็นสัญญาเสร็จทางพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชก็ พระราชทาน อ่าก็เอาแน่ๆว่าคือคนลาวแน่ๆสองร้อยครอบครัว เป็น คนเฝ้าคนอยู่ที่เชียงคาน ถ้าใครเป็น งานพีตาโขนก็จะเห็นนะครับว่าจะมี ผู้นำจิตวิญญาณที่ขึ้นมา ประทับร่าง เพื่ออัญเชิญเวลาแห่ผีตาโขนที่จังหวัดเลยด่านซ้าย ก็นั่นแหละครับเป็นการสืบเชื้อสายมาจาก ลาว ที่ลาวแท้ๆที่ท่านให้ดูแลพระธาตุศรีสองลักษณ์มา ก็ ย้อนกลับมาที่พระมหาจักรพรรดิ ทำสนธิ สัญญา เปลี่ยนบ้านพี่เมืองน้องกับพระชัยเชษฐาธิราช แต่ภายหลังได้มาลบกันได้ยังไงที่ทางหนองบัวลำพูมีศาลสมเด็จพระนเรศวรยกทัพไปตีกรุงเวียงจันทน์ได้ยังไง ก็หลังจากที่ ทำสัญญาต่อสู้กับพม่าอยู่นั้น ทางไทยได้เพลี่ยงพล้ำครับ โดย แม่ทัพไทยสามคน ตกอยู่ในวงล้อมของพม่า ก็ได้เป็นแบบ เซ็นยินยอมก็คือ สามคนที่รวมอยู่ก็มีพระมหาธรรมพระราชาเจ้าเมืองพิษณุโลกซึ่งเป็นพระบิดาของสมเด็จพระนเรศวร และเป็นลูกเขยของพระมหาจักรพรรดิรวมอยู่ด้วยนะครับ ก็พระเทพวิสุทธิ์ ที่แต่งงานกับพระมหาธรรมราชาเป็นแม่ของสมเด็จพระนเรศวรครับ ตกอยู่ในวงล้อม ก็หลังจากนั้นไทยก็ มีการแย่งชิงอำนาจ พอเรื่องพม่า ก็ ทางพม่าเขาก็แต่งตั้งพระมหาธรรมราชาเป็นกษัตริย์ของกรุงศรีอยุธยา แต่ว่าเป็นกษัตริย์ในนามของเมืองขึ้นนะครับที่มี ในประวัติที่เอาสมเด็จพระนเรศวรไปเป็นองค์ประกัน ก็ประวัติศาสตร์ก็ต่างฝ่ายต่างเขียน สำหรับ เรื่องของพระศุกร์ พระเสริมพระใสก็นี่แหละครับสร้างโดยธิดา ของ พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชกษัตริย์ลาวในสมัยนั้นครับ สร้าง สร้างขึ้นที่ลาวแท้ๆแน่ๆครับ ก็ที่ได้มาอยู่เมืองไทยก็ หลังจากกบฏเจ้าอนุวงศ์ในรัชกาลที่สามไปตีกรุงเวียงจันทน์ได้ ก็ได้อัญเชิญมาทั้งพระศุกร์พระเสริมพระใสพระศุกร์ได้ล่มหายที่แม่น้ำโขงครับ พระเสริมก็มาประดิษฐานที่วัดปทุมวนาราม แต่พระใสได้อัญเชิญนำขึ้นเกวียนมาแต่เกวียนหักก็เลยอัญเชิญไปไว้ที่วัดพระไสที่จังหวัดหนองคาย ก็ประวัติคร่าวๆก็ประมาณนี้ ส่วนที่เล่าค้านว่าทำไมพระชัยเชษฐาธิราชสัญญา ผูกเป็นบ้านพี่เมืองน้องกับพระมหาจักรพรรดิแล้วทำไมได้มาลบกัน ก็เพราะว่าไทยตกเป็นประเทศราชของ พม่าในสมัยนั้นเขาสั่งให้เมืองขึ้นมาปิดล้อมพระมหาจักรพรรดิ ในปีพ.ศ. สองพัน สองพันสองร้อยสิบ สิบ สิบเจ็ดครับ ที่หนองบัวลำพูพระเจ้าชัยเชษฐาก็ มียกทัพมาตั้งฐานที่ วัดศรีกุมเมืองปัจจุบันตอนนี้ สำหรับ ประวัติคร่าวๆก็น่าจะมีประมาณนี้สำหรับ สำหรับพระเสริมนี่ก็ นั่นแหละครับประวัติความเป็นมาสร้างมาแต่สมัยนั้น ก็ เป็นพระสามพี่น้องที่สร้างมาตั้งแต่ สมัยล้านช้างครับก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามา รับชม ก็เป็นองค์จริง ไม่ใช่องค์จำลองนะครับ ไม่มีการทำลาย ต่างกันก็ยังสวยงามอยู่ประมาณนี้ เสียดายพระศุกร์หาหาไม่เจอ ก็เขยเยอรมันจ้าสวัสดีทุกคนครับ แล้วมีอีกอุโบสถหนึ่งก็อัญเชิญมาจากลาวเหมือนกันครับ แต่ไม่ใช่พระพระเสริมองค์นี้เดี๋ยว ผมจะไปดู ด้วยว่า แต่ไม่ใช่พระบางนะครับ ห้ามเข้าเขียนว่าห้าม ห้ามเลยเข้าจากตรงนี้ ก็ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม ทาง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนที่ดูอยู่ในตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะขอออกไปเลย